Look at this cat.
Boy, orange cat.
เฮ้ยน่ารักไอ้ส้ม
เพิ่มผู้ติดตามให้ถึง200คน Let's go. เอ้ยอย่าบัง อย่าบัง เราไป ทำไมเธอไม่หันไปฝั่งนู้นเธอหันไปฝั่งนู้นเธอเอ้ยบังอยู่ดีอ่ะ เออนั่นแหละ
ถ่ายรูปหน่อยนะ โอ้โห แมว
ถ่ายรูปหน่อย
ว้า
อุ้ยแกมันดู หนุ่มหนักหนุ่มหนัก
โอ้
ไปแล้ว
โอ้ยอีกแล้ว ขอจับหำหน่อย เอ้ยน่ารักน่าชัง
หนูจะเป็นดาว TikTok ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปแมวจะเป็นดาว TikTok ค่ะ
โอ้ยน่ารัก
อุ้ยแมวอุดอู้โอ้โหเต็มรูเลยขอแย่ได้ไหม โอ้ยอยากขึ้นไปข้างบนนะขึ้นยังไง โอ้ยประตู อาจารย์
เลี้ยวหัวเลี้ยวหัว
ถ่ายรูปเลย
เฮ้ยน่ารักอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
โอ้โอ้โอ้รูปอะไรอ่ะโอ้ยถ่ายรูปกำลังหาพอดีโอ้ยน่ารักน่าชังอันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเขาเลยป่ะนี่ ฮะโอ้ยอ้วน โอ้ดูนับว่ามัน ตัวมันใหญ่นะมันอมมันยังไงวะ นี่แน่เอาหยอกเล่นนะหยอกเล่นนะโอ้ยนุ่มมอง มองนี่ โอ้ย
น่ารัก
โอ้ยเหมือนจะหิวนะกินโดนัทลิ้นขนมปังช็อกโกแลตอู้เต็มหลอดเลย สวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดี สวัสดีแม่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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวมันอ้วนนะมันใหญ่มันจะโอ้มันจะอมไปได้ง่ายวะ
Hi, how are you?
เฮ้ยลุงมาจากไหนวะ ลุง Hey, baby girl. กินอะไรดีนะเอ้าตกใจหมดเลย นอนอยู่บนลังโอ้โหโอ้ยเหมือนจะเย็นแล้วฮะ โอ้ เฮ้ยแมวลอยได้ แมวลอยอุ้ยหนูเรียอะไรอะลูกแก้มหน่อย เฮ้ยอย่าถ่ายนะอย่าถ่ายนะคะ ไอ้อ้วน เฮ้ย โอ้ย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 ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ดโอ้ย อุ้ย ตัวนี้ออกมาแล้วอยู่ในรูเมื่อกี้นี่ไงโอ้โห โอ้ ลูกแมว โอ้โห ลูกหน่อยนะคะโอ้โห เป็นล้านเลยโอ้ยเต็มเฟรมอ่ะโอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้โหติด
Oh my god, stop, bro, I'm stuck. Can you help me?
โอ้ยมันอ้วนมันติดโอ้ยตูดจะไม่มีไข่ ไหนไข่แม่ อุ้ยมีเนื้อเรื่องมิกกี้ตื่นเฮ้ย อะไรอ่ะ นางพูดได้หรอ
คุย
Boy, orange cat.
คุย